สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชสา ธนสินเจริญ เลขประจำตัว ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์เก้าเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำข้อหุ้มเบาะของจักรยานนะคะ ด้วยโปรแกรม SolidWorks ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาค่ะ ค่ะ เลือกที่ New นะคะ แล้วก็เลือกอันแรกค่ะ Part โอเค ก่อนอื่นเราก็จะทำการสเก็ตนะคะ โดยเลือกที่ Front Plane ค่ะ เราก็จะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ ก่อนหนึ่งรูป ยังไม่ต้องกำหนด Dimension นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมที่ลากออกมาจากจุดศูนย์กลางค่ะ โดยเราจะกำหนด Dimension นะคะ เป็น สิบคูณสิบ ค่ะ ขยายหน่อยนะคะ มองไม่เห็น ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะสร้างวงกลม ซึ่งเป็นวงกลมที่ออกมาจากจุดศูนย์กลางเหมือนกันนะคะ ให้มี diameter แปด ค่ะ กำหนด Dimension นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการดึงค่ะ Extrude นะคะ ให้มีความหนา ยี่สิบ ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะใส่ส่วนเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเป็นโค้งๆที่หน้านี้นะคะ โดยแรกเราจะทำการสเก็ตก่อนนะคะ แต่ก่อนสเก็ตเราจะต้องสร้าง Center Line ค่ะ เพื่อหาจุดกลาง ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกหนึ่งลูกค่ะ และเราก็จะสร้างวงกลมนะคะ ข้างในมีขนาด diameter เท่ากับ แปด ค่ะ และกำหนดให้สี่เหลี่ยมของเรานะคะ กว้าง สิบสี่ ค่ะ Dimension เท่ากับ สิบสี่ และให้จุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ ห่างกับขอบชิ้นงานอันแรกนะคะ เป็นระยะ เจ็ดจุดห้า ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำส่วนโค้งค่ะ ก่อนที่เราจะทำส่วนโค้งได้เราก็หาจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ เราก็ทริมก่อนค่ะ แล้วเราก็สร้างส่วนโค้ง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ extrude แบบ invert นะคะ โดยให้มีความหนา สาม ค่ะ แล้วเราก็จะได้ข้อหมุนเบาะนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการลบคมด้วยคำสั่ง fillet ค่ะ โดยเราจะให้รัศมีเท่ากับ หนึ่ง นะคะ ส่วนอื่นนะคะ เราจะให้รัศมีเท่ากับ สาม ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ข้อหมุนเบาะนะคะ ขอบคุณค่ะ